เอาล่ะท่านผู้ชมในที่สุดช่อง A JECT PRo ของผมก็เข้าใกล้1 ล้าน sub แล้วโว้ย ขอบคุณจริงๆเลยเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็แค่อยากให้ท่านผู้ชมนะครับถามมานะครับว่าอยากรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับตัวผมนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำ Q&A ใน คลิปหน้านะครับที่เป็นคลิปจริงๆสำหรับการฉลอง1 ล้าน sub นะฮะโอเค แล้วก็อีกอย่างผมลืมบอกไป ผมยังไม่เปิดหน้าหรอกนะถ้ายังไม่ถึง10 ล้าน sub ไอชิบหาย สวัสดีครับท่านผู้ชมในที่สุดนะครับวันนี้ก็มาถึงแล้วนะครับวันที่ผมมีผู้ติดตาม1 ล้าน subscriber ซึ่งก็ต้องขอบอกเลยว่า ตัวผมเนี่ยขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับนะที่มาดูคลิปผมแล้วก็ติดตามผลงานผมนะฮะตั้งแต่ผมเริ่มทำเลยซึ่งทั้งหมดเนี่ยผมใช้เวลาถึง4 ปีเลยก็ว่าได้นะครับดูดิดูตั้งแต่ต้นทางดิ2020นะครับตั้งแต่5 กุมภาตอนเปิดช่องนะครับดูดิโอ้โห นะครับนะช่องมันค่อยๆมีผู้ติดตามขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนตอนนี้ก็1 ล้าน sub นะครับใช้เวลาถึง4 ปีกันเลยทีเดียวนะฮะซึ่งถามว่าผมตื่นเต้นอะไรมากไหมนะครับกับ1 ล้าน sub ที่จริงผมก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากหรอกเพราะว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมค้างอยู่ 900,000 อย่างยาวนานนะฮะนานจริงๆมันควรจะล้านไปตั้งแต่ 3-4 เดือนที่แล้วแล้วนะฮะแต่กูค้างอยู่ตรง 3-4 เดือนนั้นน่ะติดอยู่ 900,000 ผู้ติดตามนะครับกูก็เลยแบบแม่งไม่ตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นนะครับกับล้าน sub ของผมแต่ตอนนี้มันก็มาถึงจนได้แล้วครับนะ1 ล้าน sub ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนจริงๆน้องๆที่ติดตามไม่ว่าจะเป็นผลงานแท็บ ARBS ของผมนะฮะซึ่งก่อนที่เราจะไปทำ Q&A ที่ผมเคยทำคลิปเอาไว้เนี่ยให้ทุกคนไปคอมเมนต์แล้วก็ถามผมนะครับนะในใต้คอมเมนต์นะฮะเดี๋ยวผมจะตอบเนี่ยเรามาดูประวัติความเป็นมาของช่องผมกันเลยดีกว่านะครับนะโอเคผมจะกลับไปคลิปช่วงแรกเลยนะฮะนี่คือคลิปที่เก่าที่สุดของผมนะครับโอ้โห ช็อต left ช็อต life left นะครับโอ้โหดู นะฮะ ดูโอ้โห คนดู 90,000 คนมันเป็นไปได้ไงเนี่ย4 ปีที่แล้วนะฮะอันนี้ยังตั้งชื่อเป็นโปรเจกต์ A อยู่เลยนะครับท่านผู้ชมเกมที่ทำให้ผมมียอดวิวขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนั่นก็คือก้านกล้วยนะครับนะเกมก้านกล้วยมันทำให้ผมมียอดวิวขึ้นมาดูดิย้อนดูภูมิหลังนะฮะแล้วต่อมาผมก็เริ่มเล่นเกมแท็ดก็มีคนดูอยู่มากเลยนะฮะเมื่อ4 ปีที่แล้วผมก็เลยเล่นมาเรื่อยๆเล่นมาเรื่อยๆนะครับจนตอนนี้โอ้โหมีประมาณ400คลิปได้มั้งอะสำหรับเกมแท็บอะผมเล่นมาเยอะมากจนผมเบื่อต้องพูดอย่างนี้เลยสำหรับคนที่ถามหาเกมแท็บเนี่ยให้ผมเล่นเกมแท็บเนี่ยผมบอกเลยว่า400คลิปเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะเว้ยที่จะไม่เบื่อเนี่ยนะครับท่านผู้ชมแล้วต่อมาก็มี ARBS นะครับเสริมเข้ามา2เกมนี้เป็นเกมหลักของช่องผมในช่วงแรกๆเลยนะครับเกมแท็บกับ ARBS เนี่ยเป็นสิ่งคู่กันเลยนะครับที่ทำให้ช่องผมโตซึ่งเดี๋ยวก่อนนะเราดูวิดีโอก่อนนะครับว่าโอ้โห อุ้ยผมทำไปแล้ว 1,800 คลิปบ่โคตรเยอะเลยท่านผู้ชมการดูรวมกันทั้งหมดมีถึง596 ล้านนะฮะโอเคอีกนิดเดียวก็จะขึ้นเป็น600 ล้านแล้วเว้ยเฮ้ยซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับนะผมก็เริ่มเปลี่ยนแนวเกมออกไปให้มันห่างจากแท็บแล้วก็ LBS ไปเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเกม VR Roblox เกมกบเสริมเข้ามาเรื่อยๆนะฮะให้มันดูไม่ซ้ำจำเจนะฮะดูดิเกมเรามากมายเยอะขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะฮะผมเอาคอนเทนต์มาเยอะแยะเลยเอาล่ะนะครับเรามาทำ Q&A กันดีกว่านะครับสำหรับน้องๆที่ถามผมมาเนี่ยโอ้โหถามมาเยอะมากซึ่งผมจะใช้เว็บนี้นะครับเป็นเว็บสุ่มคอมเมนต์นะครับเพื่อให้น้องๆนั้นได้เห็นคำตอบของตัวเองแบบ random จากเว็บนี้นะฮะมันจะได้ยุติธรรมดีน้องๆจะได้รู้สึกแฟร์นะครับนะที่พี่ไม่เลือกบางคอมเมนต์ใดคอมเมนต์หนึ่งนะฮะอ่ะเอาล่ะเริ่มมาจากคำถามแรกนะครับจากน้องปกป้องตะเหนา ทำไมชื่ออะไรเป็นอย่างนั้นวะนะพี่มีแฟนหรือยังคำถามที่หนึ่งนะครับนะบอกเลยว่าตอนนี้ยังนะฮะไม่ใช่ว่าไม่เคยมีนะแต่เคยมีแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วโอเคเข้าใจนะแล้วอย่างที่สองเมื่อไหร่พี่จะกลับมาเล่นเกมแท็บตอนนี้ก็เล่นอยู่นะครับนะซึ่งคลิปใหม่ล่าสุดก็นี่เป็นเกมแท็บเลยนะฮะท่านผู้ชมไปหาดูกันด้วยล่ะนะฮะและคำถามที่3นะครับพี่ชอบผู้หญิงหรือผู้ชาย หลายคนคงคิดว่ากูเป็นใจเกเรใช่ไหมล่ะผมบอกเลยนะครับกูชอบผู้หญิงครับผมเนี่ยชอบเล่นคอนเทนต์เกี่ยวกับชายชาตรีเยอะนะครับเพราะฉะนั้น <laughs> ท่านผู้ชมหลายคนอาจจะบอกว่าพี่ข่อยแม่งเกย์จริงว่ะนะครับแต่ที่จริงไม่ใช่นะครับผมเป็นชายแท้ <laughs> โอเคคำถามต่อไปนะครับมา ผมให้พี่เล่น Free Fire หน่อยถ้าพี่ไม่เล่นผมจะไม่ติดตามพี่ข่อยอะอย่างนี้เลยข้ามไป Q&A พี่อ้วนไหมบอกเลยนะครับพี่ไม่อ้วนนะฮะพี่น้ำหนัก63สูง176นะฮะแบบชายไทยปกติทั่วไปพี่ข่อยอายุเท่ยังไงอ๋ออายุเท่าไหร่ใช่ไหมโอเคพี่อายุ24นะครับแล้วคำถามต่อไป พี่ข่อยเปิดหน้าได้ไหมอ่ะ เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่หลายคนนะครับอยากจะเห็นหน้าผมมากเลยนะครับผมก็ไม่รู้ทำไมถึงอยากเห็นหน้าผมมากเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยผมยังไม่พร้อมจะเปิดหน้าจริงๆผมยังไม่อยากเปิดหน้าก็ต้องขอบอกนะครับนะก็อาจจะทำให้น้องๆผิดหวังหน่อยนะฮะเพราะว่าพี่เป็นห่วงเรื่องความเป็นส่วนตัวของพี่นะฮะแล้วต่อมาจากน้องคิดแคทมูลช่วงนี้พี่เป็นยังไงบ้างนะฮะโอ้โหมีคนถามเกี่ยวกับชีวิตพี่ช่วงนี้เป็นไงบ้างหรอก็อยู่กับตัวเองเยอะขึ้นไม่ทำงานเครียดแล้วก็ไม่ทำงานเยอะเหมือนแต่ก่อนนะฮะเพราะว่าตอนนี้ก็จ้างเจ้าอาร์มมาแล้วนะครับคนตัดต่อที่มันกำลังตัดต่อคลิปนี้อยู่เนี่ยสวัสดีเขาหน่อยอาร์ม
สวัสดีครับ
โอเคดีมาแล้วคำถามต่อไปพี่ชอบเล่นเกมอะไรครับสำหรับตัวผมเนี่ยโดยรวมแล้วนะคือผมไม่ค่อยเล่นเกมเท่าไหร่เพราะว่างานผมมันคือเกมไงเพราะฉะนั้นถ้าให้ผมไปเล่นผมก็ เบื่อเบื่อผมจะไปทำงานอดิเรกมากกว่านะฮะเช่นไป วาดรูปออกกำลังกายดูซีรีส์อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะแล้วก็ข้อ2พี่คิดยังไงมาทำ YouTube นะครับก็บอกเลยว่าอย่างแรกคือ1เรื่องเงินนะฮะ ผมต้องการหาตังค์ตั้งแต่เด็กแล้ว YouTube เนี่ยเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ได้ง่ายที่สุดเพราะว่ามันทำอะไรได้หลายอย่างมันหลากหลายแล้วอีกอย่างก็คือผมชอบเล่นเกมผมก็เลยคิดว่าเอาสิ่งที่เราแบบทำได้แล้วก็แบบมาหาเงินดีกว่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะข้อ3พี่ชอบเพลงอะไรเหรอพี่กำลังฟังเพลงนี้อยู่ช่วงนี้นะไปหาเปิดดูแล้วกันไดของโอลิเวียเดนนะครับนะแดนหรือเดนก็ไม่รู้แม่งและคำถามต่อไปจากน้องปอนนะครับขอถามพี่ว่าพี่เป็นคนอีสานเหรอใช่ครับผมเป็นคนอีสานนะฮะผมเป็นคนจังหวัดอุบลนะฮะอุบลราชธานีอ่ะแล้วก็กลับมาคำถามเดิมอีกแล้วนะครับนะพี่ชอบเล่นเกมอะไรมากที่สุดตอนนี้พี่เริ่มจะคิดออกแล้วเกมที่พี่ชอบเล่นนะเอาแบบใน Roblox นะเล่นประจำนะเดี๋ยวกูเปิดให้ดูเลย
2,000 years later.
นี่ท่านผู้ชมมันคือเกมนี้นะครับนะ Boxing Beta นะฮะเป็นเกมที่ผมเข้ามาเล่นบ่อยที่สุดนะครับนะช่วงนี้ถ้าน้องๆแบบว่าอยากเห็นพี่เนี่ยลองเข้ามาดูนะครับเผื่ออาจจะเห็นพี่เดินดอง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 แบบนี้อยู่นะฮะเพราะว่าพี่จะเข้ามาเล่นเกมนี้แทบทุกวันเลยนะครับแล้วเกมต่อไปนะครับพี่จะทำเกมขับรถชนซอมบี้ EP หน้ามาไหมครับรถชนซอมบี้นี่ก็คือเกม Earn to Die ใช่ไหมเกมนี้ใช่ปะเฮ้ยพี่ก็อยากทำอยู่นะแต่มันยากอะเกมนึงมันเล่นโคตรนานเลยอะพี่อาจจะพับลงไปก่อนหรืออาจจะไม่เล่นเลยไม่รู้เหมือนกันนะแล้วคำถามต่อไป พี่เล่นเกมมือถือบ้างไหมก็เพิ่งบอกไปแหละนะครับนะเกม Roblox เกมต่อยมวยเกมนั้นแหละพี่เริ่มทำคลิปวันไหนหรอครับ9 กุมภาพันธ์ปี 2020ตามนั้นแหละแล้วก็อันที่3ยังไม่มีใครถามเลยทำไมพี่ถึงตั้งชื่อว่า A JECT PRo ใช่ไหมตอนแรกเว้ยผมตั้งชื่อว่า Project A เว้ยแต่ประเด็นก็คือมันไปแบบมันไปซ้ำกับช่องอื่นมันไปซ้ำกับ product สินค้าบางอย่างนะฮะพี่ก็เลยสลับกันนะครับจาก Project A กลายเป็นเอาตัว A มาใส่ด้านหน้าแล้วก็ A JECT PRo ถ้าดูดีๆนะครับนะมันแค่สลับกันเองเลยแล้วถ้ามีคนถามอีกนะครับว่าแล้วทำไมพี่ถึงตั้งชื่อว่า Project A ตอนแรกเนี่ยพี่คิดว่าพี่จะทำเขาเรียกว่าอะไรวะทำหลายๆช่องอ่ะก็คือ Project A เนี่ยทำเกี่ยวกับเกม Project B เนี่ยทำเกี่ยวกับท่องเที่ยวหรือกินอาหารอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกพี่จะทำอะไรอย่างนั้นแต่พอเอาไปเอามาเนี่ยพอช่อง Project A มันโตเนี่ยผมไม่มีเวลาทำช่องอื่นเลย ปรากฏว่าไอ้ B Story ถ้าท่านผู้ชมรู้จักนะคือมันเป็นอีกช่องหนึ่งนี่ท่านผู้ชม B Story ตอนแรกอ่ะผมจะให้ช่องเนี่ยเป็นช่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวการเดินทางของผมนะแต่เอาไปเอามามันก็กลายเป็นช่องเกมอีกช่องหนึ่งเองว่ะและผมก็ยังไม่รู้จะกลับมาทำช่องนี้อีกทีตอนไหนนะครับเพราะว่า ขนาดช่อง A JECT PRo ของผมก็วุ่นวายมากพอแล้วอ่ะแล้วคำถามต่อไปพี่ชอบกินอะไรมากที่สุดเอาแบบ basic เลยนะของผมเลยนะเหมือนทุกคนเลยผมชอบกินกะเพราหมูสับไข่ดาวแค่นั้นแหละแล้วอย่างที่สองนี่เหนื่อยไหมเหนื่อยจากอะไรอ่ะเหนื่อยจากทำ YouTube หรอถ้าถามว่าเหนื่อยจากทำ YouTube ไหมก็เหนื่อยนะครับสามพี่มีแฟนไหมก็บอกเลยว่ายังพี่อยู่กับพ่อแม่หรือเปล่าหรือแยกบ้านอยู่แยกบ้านอยู่ครับตอนนี้พี่อยู่คนเดียวแล้วก็5พี่คิดว่าพี่หล่อแค่ไหนจากระดับนะ10คือแบบหล่อแบบณเดชน์ดารานะพี่อยู่ระดับ5ไป ระดับ5ผมอยู่ระดับ5เอาตัวเองอยู่กลางๆพอพี่ชอบดูหนังไหมชอบมากบอกเลยชอบดูหนังสุดๆพี่เกย์ไหมครับแม่งคำถามนี้อีกแล้วไอ้พวกบ้าเอ้ยอ่ะเปิดไปอีกคอมเมนต์กูเจออีกแล้วเหรอวะเนี่ยพี่ใช่เกย์ไหม1ไม่ผมเป็นเกย์2ผมเป็นเกย์ อะไรวะคือจะให้กูตอบให้ได้อยู่ดีใช่ไหมให้กูเป็นเกย์ <laughs> กูไม่ได้เป็นเกย์
แต่ผมคือชายชาตรี จากไปพี่หลังไม่ได้
แล้วคำถามต่อไป พี่ชื่ออะไรชื่อเล่นจริงๆเหรอ พี่ก็ชื่อข่อยนี่แหละครับแล้วต่อไปนะครับ1พี่ผมสงสัยว่าอยู่ดีถ้าพี่แก่แล้วก่อนพี่จะตายพี่จะบอกคนดูว่ายังไง
ผมจะบอกว่า คนดูครับ ผมจะเปิดหน้าให้คนดูตอนนี้แหละก่อนที่ผมกำลังจะตุย
ผมก็จะเปิดหน้าปึ้งแล้วคนดูก็จะตกใจว้ายแหกนั่นมันผีขนุนนี่หว่านะครับ <laughs> ไม่ใช่แหละคนตัดต่อพี่ชื่ออะไรหรอครับคนตัดต่อเนี่ยของผมชื่ออาร์มนะฮะอาร์มมึงสวัสดีเขาอีกรอบดิไปสวัสดี
สวัสดีครับ
พี่ชอบสีอะไรก็คงเป็นสีแดงแหละสีช่องของผมเลยนะฮะแล้วต่อมาพี่เลี้ยงสัตว์ไหมอ๋อผมไม่เลี้ยงนะฮะ ไม่ใช่ว่าผมไม่รักสัตว์นะผมรักสัตว์แต่ผมกลัวการที่ผมมีมันแล้วผมดูแลมันไม่ดีอ่ะพี่รู้สึกยังไงที่ช่องพี่ใกล้1ล้าน sub ผมไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะครับตอนที่ใกล้1ล้าน sub เนี่ยผมไม่ได้รู้สึกอะไรเลยแต่พอตอนที่มันถึง1ล้าน sub แล้วเนี่ยผมเห็นตัวเลข1ล้าน sub ผู้ติดตามในช่องของผมเนี่ยผมก็รู้สึกตื่นเต้นนิดๆหน่อยๆแล้วก็ฟังเพลงที่ตัวเองแบบเอาไว้ปลุกใจตัวเองอะแล้วก็ไปอยู่คนเดียวนะฮะแล้วก็ดื่มด่ำกับบรรยากาศที่ ตัวผมได้รับ1ล้าน subscribe นะฮะพอจะเข้าใจไหมพี่คิดว่าเวลาที่พี่จะไป ถึง10ล้าน sub ได้พี่คิดว่าใช้เวลากี่ปีครับ ผมคิดว่า10ปี Q&A พี่คิดว่าพี่เติมเกมหมดไปเท่าไหร่นะฮะสำหรับผมแล้วผมคิดว่าน่าจะ 20,000 ไม่เกินนี้ผมว่านะ Q&A VR ล่าผีพี่ชอบไหมสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าจะหาโอกาสเล่นอยู่นะเดี๋ยวสักวันเดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้เห็นว่าผมออกไปล่าผีใน VR แน่นอนนะฮะชีวิตประจำวันพี่ชอบทำอะไรครับนอกจากไม่เล่นเกม พี่จะ อาจจะฟังแล้วแปลกๆหน่อยนะพี่จะ ออกโยคะแล้วก็นั่งสมาธิผมอยากรู้ว่าทำไมพี่ตั้งชื่อตัวเองว่าเป็นเทพเจ้าข่อยไอตัวละครเนี่ยไอเทพเจ้าข่อยเนี่ยมันเป็นเหมือนตัวแทนของตัวผมในอีกโลกหนึ่งที่อยู่ในเกมหรือมันก็คือผมที่กำลังเล่นอยู่นั่นแหละพี่มีคนตัดต่อกี่คนนะครับตอนนี้ปัจจุบัน 2024 นะครับผมมีคนตัดต่อแค่คนเดียวนะครับนั่นก็คือเจ้าอาร์มเจ้าอาร์มสวัสดีเขาอีกรอบหน่อยสิ พี่ชอบดูซีรีส์อะไรมากที่สุดสำหรับผมนะครับตอนนี้ก็เป็น Rick and Morty แล้วก็ก่อนหน้านี้ที่พี่เพิ่งดูซ้ำไปนะฮะหมายถึงว่าพี่เคยดูแล้วแล้วพี่ก็ดูซ้ำอีกนั่นก็คือไซตามะนะฮะเพิ่งดูไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองแล้วต่อมาพี่กลัวอะไรบ้างถ้าถามว่าพี่กลัวอะไรบ้างเนี่ยกลัวผีนี่กูกลัวเลยแต่กูก็ไม่เคยเจอนะในชีวิตเนี่ยกูกลัวไว้ก่อนอยากรู้ว่าพี่ข่อยใส่ชุดเหมือนตัวละคร ในเกมแท็บจริงหรือเปล่านะฮะตัวละครแท็บก็คือในนี้ใช่ไหมตัวนี้คือตัวผมใช่ไหมผมคงไม่แก้ผ้าแล้วก็ใส่ผ้าคลุมหรอกนะครับท่านผู้ชมจะบ้าหรือเปล่าไอ้น้องทำไมปกช่องถึงเป็นรูปตัว A ก็มันเป็นเพราะว่าช่องผมมันชื่อว่า A JECT PRo ยังไงล่ะครับถ้าพี่1 ล้าน sub แล้วจะทำอะไรต่อก็ทำคลิปเหมือนเดิมต่อไปนะฮะถ้าพี่ตอบผมผมจะวิ่งอ้อมบ้านเอ้าดีเลยนี่ วิ่งเดี๋ยวนี้เลยพี่ใช้เครื่องซักผ้ารุ่นอะไรทำไมมันมีคำถามแบบนี้มันหลุดออกมาวะเนี่ยไม่เข้าใจเลยพี่ชอบเล่นเกม VR อันไหนมากที่สุดสำหรับผมแล้วก็น่าจะเป็นผีโครงกระดูกอะที่มีดาบ Star Wars ด้วยเอานั่นแหละพี่ชอบสุดแล้ว Q&A พี่ซื้อคอมกี่บาทสำหรับเครื่องนี้บวกกับจอบวกกับ CPU ของผมเนี่ยผมหมดไปประมาณ 100,000 บาทนะฮะพี่ใช้เวลาทำคลิปนานเท่าไหร่ คลิปหนึ่งเนี่ยประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งฮะบางคลิปก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วก็บวกกับตัดอีกประมาณ 2-3 ชั่วโมงรวมกันก็ 2-3 ชั่วโมงได้ฮะแล้วคำถามต่อไป พี่เรียนจบไหมนะฮะถามคำถามนี้เหรออาจจะฟังดูแล้วมันอาจจะแบบไม่ค่อยในทางที่ดีเท่าไหร่ก็คือผมยังเรียนไม่จบนะฮะตอนแรกผมก็เรียนนะแล้วทีนี้ก็มาเริ่มทำงาน YouTube แล้วเริ่มมีคนดูแล้วก็เริ่มมีรายได้ผมก็คิดว่าเอาเวลาตรงเนี้ยที่เราแบบว่าไปเรียนเนี่ยเอาไปทำ YouTube แบบเต็มเวลา full time ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบ drop เรียนออกมาเลยแล้วก็มาทำ YouTube จริงจังเลยก็ปรากฏว่าผมก็เรียนไม่จบนะฮะแต่ผมก็ไม่ใช่ตัวอย่างที่น้องๆควรจะทำตามนะครับแต่เหตุผลหลักๆที่พี่อยากจะบอกน้องๆนะครับที่กำลังเรียนอยู่หรือทำอะไรอยู่หรือแบบเพิ่งจบม.6 มาหรืออะไรอย่างเงี้ยคือน้องๆจะต้องรู้ตัวเองนะครับว่าน้องกำลังทำอะไรอยู่น้องชอบสิ่งที่น้องกำลังจะไปเรียนอยู่จริงๆหรือเปล่านะฮะเพราะว่าการที่เราไปเรียนแล้วไม่รู้ว่าตัวเองชอบสิ่งนั้นจริงๆอ่ะมันจะเสียเวลานะครับแล้วก็จะออกมาเหมือนพี่แหละพี่รู้ว่าพี่ชอบ YouTube และพี่ทำ YouTube ได้เนี่ยพี่ก็ออกมาทำเลยเทหมดหน้าตักเลยแต่ไม่ใช่วิธีของพี่มันจะถูกเสมอไปนะน้องก็เรียนให้มันจบก่อนหรืออะไรก่อนทุกคนต่างมีเวที่ต่างกันออกไปนะฮะไม่มีถูกมีผิดนะฮะบนโลกใบนี้พี่คิดจะกลับไปเล่นเกมก้านกล้วยไหมนะครับแล้วก็ต้องขอตอบว่า น่าจะไม่แล้วเพราะว่ามันไม่มีอะไรให้เล่นแล้วนะครับสำหรับเกมก้านกล้วยที่พี่เล่นไปทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวก่อนนะท่านผู้ชมอันนี้คืออะไรวะเนี่ยทำไมมันยาวเหยียดอย่างนี้วะเนี่ยโอ้มาเริ่มกันเลยคอมเมนต์จากผู้ติดตามเก่ารู้สึกดีใจแทนที่มีผู้ติดตามถึง1 ล้าน sub นะครับก่อนอื่นเลยคือก่อนจะมาเป็นพี่ข่อยปัจจุบันผ่านอะไรมาบ้างอ่ะก็ ช่วงทำ YouTube ช่วงแรกนี่คือมันเหนื่อยมากเลยนะครับเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมไม่มีรายได้ตรงนั้นแหละเป็นช่วงที่เหนื่อยที่สุดนะครับเพราะว่าตื่นมาทำคลิปวันละ3คลิปต่อวันไม่รู้มันทำได้ไงไม่รู้มันเอาแรงมาจากไหนนะครับนะช่วงแรกแต่ตอนนั้นฟิตมากและผมไม่มีรายได้เลยในระยะประมาณ 8-9 เดือน 7-8 เดือนอะไรประมาณเนี้ยนะฮะโอ้โหคนนี้ถามดีนะเนี่ยเกมแท็บและ ARBS ยังเป็นคอนเทนต์หลักของช่องพี่อยู่หรือเปล่ามันเริ่มเป็นคอนเทนต์อยู่ในระดับกลางๆแล้วนะฮะเพราะว่า1คือพี่เบื่อด้วยคิดดูดิเกมแท็บพี่เล่นมาถึง400กว่าคลิปแล้วอ่ะ400กว่าคอนเทนต์อ่ะส่วน ARBS ก็ประมาณ200กว่าๆเพราะฉะนั้น1คือความเบื่อเนี่ยมันต้องมาแน่นอนนะฮะมันเล่นเกมเดิมมันจำเจมากเลยนะฮะตอนนี้ก็คงไม่ใช่คอนเทนต์หลักแล้วนะฮะแล้วต่อมาพี่ยังจำจอมโจรขี้เมาที่ใช่หรือเปล่าวะ หรือจอมโจร 1,000 บาทได้ไหมจำได้เฮ้ยน้องคนนี้ผู้ติดตามเก่าของจริงนี่หว่าจำได้ฮะความแตกต่างระหว่างพี่ปัจจุบันกับพี่ช่วงแรกๆมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมทั้งคอนเทนต์และอื่นๆก็ต้องบอกเลยว่าเปลี่ยนนะครับนะคุณภาพคลิปก็มันก็น่าจะดีขึ้นกว่าเดิมแล้วก็การตัดต่อการหาคอนเทนต์มันก็น่าจะหลากหลายมากกว่าทำช่วงแรกๆผมคิดว่าทุกคนก็เป็นเหมือนกันนะฮะก็คือช่วงแรกมันก็อาจจะยังไม่รู้พูดง่ายๆก็คือไอ้ข่อยปัจจุบันกับไอ้ข่อยกับอดีตเนี่ยต่างกันแน่นอนพี่ยังทำแนว story อยู่ไหมครับที่เป็นเหมือนรากเหง้าดั้งเดิมของช่องพี่ที่แต่งเนื้อเรื่องเองในฉบับของตัวเองและ B Story ยังมีชีวิตอยู่ไหมครับB Story มันก็หายไปเลยเนาะก็อย่างที่บอกนะครับว่าคือ B Story คือพี่ไม่ค่อยมีเวลาทำอ่ะปัจจุบันตัวละครไหนคือกระสอบทรายแห่งเกมแท็บ <laughs> กระสอบทรายของเกมแท็บเลยที่จริงมันก็ไม่มีตัวละครกระสอบทรายหรอกนะ <laughs> พี่แค่พากมันบ่อยนะครับไอ้ขี้เมาเนี่ยแต่จริงๆมันก็เหมือนตัวละครกระสอบทรายแหละมาให้แบบว่าดำเนินเนื้อเรื่องเวลาพี่ทำ story อะไรอย่างเงี้ยไอ้ขี้เมาเลยมันออกมาบ่อยนะคะต่อมาก็พี่รักใครในครอบครัวที่สุดครับเลือกแค่คนคนเดียวนะมันไม่แฟร์มันไม่แฟร์ผมรักพ่อแม่มันก็เท่าๆกันน่ะพี่ชายผมก็รักมันไม่มีคำว่าที่สุดหรอกมั้งตัวละครไหนคือลูกรักพี่ข่อยตลอดทั้งเกมครับในเกมแท็บและเกม RBS เกมแท็บเนี่ยผมให้ไอ้ขี้เมานะครับเป็นลูกรักเลยเพราะว่ามันเป็นตัวที่ผมชอบพากมันมากที่สุดนะฮะแล้วก็ไซตามะละกันแล้วถ้าเป็น ARBS นี่ผมให้ไอ้ลิงกอริลลายักษ์นะฮะก็คือลูกศิษย์เทพเจ้าข่อยนั่นแหละผมชอบมันมากที่สุดแล้วในช่วงแรกๆปกติพี่ชอบตั้งชื่อให้กับตัวละครไหมก็ไม่นะพอมีตัวละครที่ชื่อว่าข่อยขึ้นมาเนี่ยมันก็กลายเป็นตัวละครตัวละครหนึ่งเลยปกติพี่นอนกี่ชั่วโมงพี่จะนอนประมาณ 6-7 ชั่วโมงนะฮะคลิปแรกสุดที่แท้จริงของพี่คือคลิปอะไรตามช่องเลยก็คือไอคลิปช็อตเล็บนี่แหละแล้วต่อมาก็ท่าน ชัดชาติกับลุงข้างบ้านใครเก่งกว่ากันอันนี้คือไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองนะน้องเขาน่าจะถามเกี่ยวกับตัวละครแท็บนะฮะถ้าถามถึงเกี่ยวกับตัวละครแท็บน่าจะลุงข้างบ้านนะฮะบอกเลยนะไม่เกี่ยวกับการเมืองนะกูแค่ตั้งชื่อตามไม่เฉยอ่ะแล้วต่อมาพี่เคยเห็นหมาทำอะไรแปลกๆไหมคืออะไรอะหมาทำอะไรแปลกๆไม่มีนะรู้สึกยังไงกับชีวิตนี้ครับรู้สึกว่าพอใจกับชีวิตนะกับชีวิตที่เป็นอยู่นะปัจจุบันตอนนี้นะฮะแล้วก็รู้สึกภูมิใจกับตัวเองด้วยที่ตัวเองเลือกเดินในทางที่เป็นอยู่ตอนนี้แล้วก็เลือกมาแล้วก็ชอบทางที่ตัวเองเดินอยู่ด้วยนะฮะเอาล่ะสำหรับไอ้น้องนี่นะฮะก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามพี่มาโดยตลอดนะครับนะแล้วก็รู้เลยว่านี่คือแฟนพันธุ์แท้ตัวยงของจริงแล้วก็เป็นผู้ที่ติดตามมาอย่างยาวนานอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าดูจากการถามแล้วแฟนพันธุ์แท้ตัวยงเอาไปเลยอ่ะแล้วต่อมาพี่จะกลับไปเล่นเกมขี้เมาในบาร์หรือเปล่านะครับนะเกม Drunk Bar Fight นะครับนะซึ่งก็บอกเลยว่ากลับไปเล่นแน่นอนนะฮะอดใจรออีกประมาณสัก1เดือนนะฮะเดี๋ยวพี่จะกลับไปเล่นพี่ใช้โปรแกรมอะไรตัดต่อนะครับนะสำหรับตัวผมเองเนี่ยผมใช้ Vegas Pro ง่ายๆเลยนะครับนะตัดต่อมาโดยตลอดนะครับส่วนคนตัดต่อของผมเนี่ยใช้ Premiere Pro นะฮะพี่ได้เรียนรอดอไหมครับก็ต้องขอบอกเลยนะครับว่าตอนช่วงม.ปลายนี่กูห่วงหล่อมากเลยนะครับกูเลยไม่เป็นรอดอหรอกโว้มันไม่เท่สุดท้ายตอนนี้กูต้องมาจับทหารนะท่านผู้ชม <laughs> บ้าบอจริงๆเพราะฉะนั้นนะครับเชื่อผมน้องๆทุกคนเรียนรอดอพี่ชอบเกม VR หรือเกม VRBS กับแท็บพี่ชอบเกมไหนมากกว่ากันตอนนี้ผมชอบเกมอะไรมากกว่ากันเนี่ยผมชอบ VR นะครับนะเพราะว่า VR เป็นอะไรที่สดใหม่น้องใหม่สำหรับช่องของผมนะเพราะฉะนั้นผมจะเล่นมันบ่อยขึ้นนะฮะสำหรับเกม VR เนี่ยแล้วต่อมาคอมเมนต์สุดท้ายแล้วนะครับนะใครจะเป็นผู้โชคดีอยู่ในคอมเมนต์นี้ ผมจะเปิดแล้วนะครับจาก500กว่าคอมเมนต์ คอมเมนต์นี้จะเป็นคอมเมนต์สุดท้ายของการทำ Q&A ฉลอง1ล้าน subscribe เอาล่ะ1 2 3ลุ้นมากเลยจะเป็นคำถามอะไรเปี้ยงขอให้พี่1ล้าน sub โอ้โหแม่งจบได้สวยว่ะไม่มีคำถามแล้วเว้ยเฮ้ยโอเคหลังจากสุ่มคอมเมนต์กันมาอย่างยาวนานนะครับก็จบกันไปสักทีนะฮะก็ได้ตอบคำถามหลายคนมากมายนะครับแล้วก็ต้องขอโทษนะครับสำหรับบางคนเนี่ยที่ผม ไม่ได้ตอบคำถามไปเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งคืออาจจะเป็นคำถามที่ผมเคยตอบแล้วก่อนหน้านี้นะครับผมก็เลยข้ามๆไปนะฮะแต่ถามว่าผมอ่านไหมที่พิมพ์มาทั้งหมดเนี่ยนี่ บอกเลยว่าอ่านหมดนะฮะเพราะว่าในสุ่มคอมเมนต์เนี่ยคือมันเห็นหมดทุกคอมเมนต์เลยผมอ่านหมดนะฮะโอเคเพราะฉะนั้นก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษน้องๆทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับที่น้องๆทุกคนติดตามช่องของพี่มาโดยตลอดแล้วก็ตอนนี้ผมก็เดินทางมาได้ถึง1ล้าน sub ก็เป็นบุญคุณอันใหญ่หลวงโอเคแต่ไม่ว่ายังไงนะครับขอบคุณจากใจจริงๆนะครับนะที่ทำให้ผมมีช่อง YouTube ที่เติบโตมาทุกๆวันนี้นะฮะโอเคสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แหละ บาย